สวัสดีครับมาพบกับผมนะช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านมาดูแอร์ที่เราใช้อยู่หรือแอร์ที่เรากำลังจะซ่อมทำนะครับ ว่าเราจะเติมน้ำยาแอร์ตัวไหนนะครับอย่างเคสนี้นะครับแอร์เทอร์โบคูลนี่ครับ บอกไว้น้ำยา อาร์ สามสิบสอง นะครับ แต่จริงๆแล้วตัวนี้เราต้องดูที่ คอยล์ร้อนนะครับจะมีแผ่นเพจบอกไปอยู่นะครับบางทีอาจจะไม่ใช่ อาร์ สามสิบสอง นะครับเพราะว่าบางทีเทอร์โบคูลนี้อาจจะมาแทน คอยล์เย็นตัวเดิมนะครับหรืออาจจะสลับตัวคอยล์เย็นนะครับจริงๆเราต้องดูที่ คอยล์ร้อนนะครับเราจะพาไปดูคอยล์ร้อนนะครับคอยล์ร้อนตัวนี้เป็น แอล จี ครับ นี่คอยล์ร้อน แอล จี ครับเนี่ยครับ แผ่นเพจบอกกี่ บี ที ยู หรือน้ำยา อะไรนะครับจะอยู่ข้างๆนะครับ อยู่ข้างก็ข้างหลังนะครับ ข้างหลังตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ จะถ่ายมาให้ดูชัดๆก่อนครับ เนี่ยครับ ในแผ่นเพจก็จะมีบอกไว้นะครับว่าน้ำยาใช้เบอร์อะไรครับแอร์เครื่องนี้นะครับใช้น้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ เราก็ต้องดูที่แผ่นเพจที่คอยล์ร้อนเป็นหลักนะครับว่าคอมเพรสเซอร์เราใช้น้ำยาอะไรนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ ก็บางทีเราอาจจะ ลืมกันนะครับ ที่บางทีถ้า แอร์เป็นชุด เดียวกับ คอยล์เย็นก็โอเคครับ ก็จะใช้ตามที่แผ่นเพจคอยล์เย็นบอกครับแต่ถ้าแอร์เป็น คนละตัวกันแล้วเราต้องมาดูที่ คอยล์ร้อนนะครับ แล้วมาดูอีกตัวนะครับของ ของ แอร์ Panasonic นะครับ เป็นระบบ Fixed Speed นะครับตัดต่อธรรมดานะครับขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ มาดูในแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจ เห็นไหมครับในคอยล์เย็นจะบอกไว้ อาร์ ยี่สิบสอง นะครับในคอยล์เย็น อาร์ ยี่สิบสอง เดี๋ยวทีนี้ เราจะไปดูที่ คอยล์ร้อนกันนะครับ ตัวนี้คอยล์ร้อนนะครับเป็น แอล จี เหมือนกันครับ เดี๋ยวมาดูที่แผ่นเพจข้างๆครับ เห็นไหมครับข้างๆ เป็น อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เราต้องเติม ตัวนี้นะครับ ในการซ่อมทำเราต้องใช้น้ำยาตัวนี้นะครับเติมหรือเติมใหม่นะครับนี่นะครับ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับ ไม่ใช่ อาร์ ยี่สิบสอง ตาม เพจคอยล์เย็นนะครับเพราะ เพราะว่าไม่ใช่ชุดของ ไม่ได้ชุดเดียวกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ